สวัสดีครับท่านผู้ชมพาไปทั่วบุรีรัมย์ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดูภาพมุมสูง ของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนหอชมวิว ห้าชั้นอยู่ตรง ที่ทำการสำนักงานอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ผลของพายุโนอึลเข้ามาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเพิ่มมากขึ้นพอสมควรทีเดียว ดูแล้วก็สวยงามเย็นตามาก ช่วงเย็นๆแบบนี้ก็จะมีประชาชนทั้งจากในเมืองและก็บนพื้นที่รอบๆครับ พักผ่อนชมวิว ออกกำลังกาย รอบอ่างก็จะมีไบค์เลนให้ปั่นจักรยานวนรอบอ่าง บางช่วงก็จะเป็นสะพาน ช่วงที่มีน้ำเยอะๆก็จะเอ่อมาถึงต้นจามจุรีนี้เลยนะครับ แต่ช่วงสองสามปีนี้ก็ยังไม่เห็น ก็ต้องรอกันต่อไป ที่เห็นไกลๆนั้นก็รถแมคโครนะครับกำลังขุดลอก แก้มลิงเพื่อจะเก็บน้ำให้ได้เยอะที่สุด บนสะพานก็จะมีคู่บ่าวสาวนะครับมาถ่ายทำพรีเวดดิ้ง ทางสำนักงานชลประทานบุรีรัมย์ก็จะมีเรือนรับรอง ไว้สำหรับท่านที่มาท่องเที่ยวพักผ่อน ก็มาติดต่อขอเช่าได้นะครับ ที่สำนักงานชลประทานบุรีรัมย์ นอกจากนี้ก็จะมีจักรยานให้เช่าด้วยเช่นกัน ตรงนี้จะเป็นมุมชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ซึ่ง จะมีความสวยงามและโรแมนติกมาก มุมถ่ายรูปที่นิยมมาถ่ายช่วงพระอาทิตย์ตก นอกจากความสวยงามของพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับห้วยจระเข้มากก็จะมีแหล่ง ดูนก หลากหลายสายพันธุ์นับร้อยชนิดนะครับ ห้วยจระเข้มากอยู่ห่างจากตัวเมือง มาทางทิศใต้ประมาณสิบกิโล ถ้าใครมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็อย่าลืมแวะมา เที่ยวชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตามชมสวัสดีครับ